เหมือนตอนนี้มันก็จะมีเทรนด์แบบเล่น feel แฟนอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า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 
เหมือนเขาเขาก็เล่นกับพี่เซย่าอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วหนูกับอาชิก็แอบถ่าย เขาก็เลยแบบอ๋อ
เออ
you แกล้งไงเหรองั้นแอบถ่ายบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วมันมันเหมือนก็แกล้งกันอยู่ แล้วมันก็เผลอไปกดลงอะไรเงี้ย
อ่า
ก็งงค่ะ งงว่าไม่ถึงวิทำไมมันไวอะไรเงี้ยค่ะ
พี่อาชีเป็นคนนิ่งไหมครับพอเราเราได้เหมือนได้รู้จักอะไรอย่างเงี้ยรู้จัก
ไม่นิ่งนะคะ
อ้าวเหรอเขาก็
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเขาพูดบอกว่าเขาเป็นคนไม่ค่อยพูด
กับหนูค่ะไม่นิ่งไม่ค่อยนิ่ง
ไม่ค่อยพูดเลย
สำหนูว่าเขาไม่ค่อยพูดแรกๆอ่ะหนูที่แรกๆที่เจอกันเลย ก็ไม่ไม่ไม่ได้พูดเยอะค่ะ ก็ มันเขาเป็นคนดูนิ่งๆเนาะหน้าเขาถ้าเกิดหน้านิ่งก็จะน่ากลัวหนูก็กลัวค่ะ แต่ว่าเหมือนพอได้รู้จัก <laughs> หนูก็กลัวเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเหมือนพอได้รู้จักเขาไม่ได้เป็นคนนิ่งเลยค่ะ
เรา
เป็นเขาจริงๆเขาเป็นคนตลกนะคะใช่เขาเขาเป็นคนแบบสดใสร่าเริง เป็นผู้ชายที่
น่ารักด้วยไหมครับ
ใช่เป็นผู้ชายที่แบบสดใสร่าเริงอย่างเงี้ยแบบไม่ไม่ค่อย <laughs> อบอุ่นค่ะ
เพราะอย่างล่าสุดมันมีรูป
อยู่ด้วยแล้วมีความสุขอยู่ด้วยแล้วมีความสุขอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ใช่
อย่างล่าสุดมันมีรูปที่ว่า เราไปด้วยกันแล้วใกล้ชิดกันแล้วลงใน ไอ จี story เราแล้วเราก็ลบแต่คนก็แคปทันตรงนั้นรู้สึกยังไงกับภาพนั้น
ค่ะ อ๋อไม่จริงๆอันนั้นอ่ะเป็นเพื่อนหนูที่เขาถ่าย เหมือนเพื่อนหนูเขาก็จะไปกับพี่เซย่าแล้วมันเป็นผู้ชายอย่างเงี้ยเขาก็จะเหมือนแบบแบบเหมือนตอนนี้มันก็จะมีเทรนด์แบบเล่น feel แฟนอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนเขาเขาก็เล่นกับพี่เซย่าอะไรเงี้ย
อ่า
แล้วหนูกับอาชิก็แอบถ่ายเขาก็เลยแบบอ๋อ
เออ
you แกล้งไงเหรองั้นแอบถ่ายบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อ่า
แล้วมันมันเหมือนก็แกล้งกันอยู่แล้วมันก็เผลอไปกดลงอะไรเงี้ยค่ะ
อ่าแต่เราแต่เราก็ลบไปแล้ว
ก็ลบแล้ว
รู้สึกไงว่าที่เขาแคปทัน
ก็จริงๆก็งงค่ะงงว่าไม่ถึงวิทำไมมันไวอะไรเงี้ยค่ะ
ตกใจไหม
ไม่ถึงวี
แล้วจริงๆเราจะเอาเอาภาพนั้นกลับมาลงใหม่ไหมเพื่อรู้สึกว่าไม่ต้องแคปเลยค่ะฉันก็ลงไปเลย
ใช่ ขอถ่าย <laughs> ขอคิดดูก่อนแล้วกันค่ะ
เขินนะ เขินไหมเพราะคนรู้สึกว่ามาจับจ้องเรื่องความรักเรา
ค่ะก็หนูก็รู้สึกเป็นเรื่องธรรมดาเนาะก็ไม่ได้เขินอะไรค่ะ ก็ไม่ได้มีอะไรที่ต้องอายค่ะ ก็เหมือนวัยรุ่นก็ทุกคนมีความรักอยู่แล้ว แค่หนูกับพี่ชีก็อาจจะแบบเป็นคนที่คนสังคมรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คนก็เลยจับตามอง
แล้วสถานะ
แต่
แสดงว่าเป็น feel แฟนก็คือเป็นแฟนใช่ไหมที่เข้าใจถูก
ถามเหมือนดาราถามเหมือนดารา
แฟนแฟนนะ
ไหมพี่งง
ตอบเป็นคนสนิทเหมือนเดิมได้ไหมคะตอบเป็นคนสนิทเหมือนเดิมได้ไหมคะ
ยังคนสนิทอยู่เนาะ
ในมุมเราพี่อาชีเขาน่ารักตรงไหนหลายภาพที่เขาเห็นกับสิ่งที่เราเห็นน่ะมันต่างกันยังไง
ก็จริงๆก็ คือเขาจะเป็นคนที่นิสัยแบบนั้นนะคะ ถ้าเขามีนิสัยที่เขาแบบเปิดแล้วอย่างเงี้ยเขาก็จะมีกับเราแค่คนเดียวอย่างเงี้ย กับคนอื่นเขาก็จะยังนิ่งเหมือนเดิม
อ่ามุมน่ารักคือเก็บไว้ให้เราดูคนเดียว
แต่คือ
ใช่
มุ้งมิ้งไหมมุ้งมิ้ง
มึงจริงๆมุงมิงค่ะใช่
เล่าเลยเล่าเลย
ก็ทั้งคู่
เออ
โอเคครับ
โอเคอ่ะ
ขอบคุณค่ะ